เดี๋ยวก่อนนะ ดูนะ ถ้าสมมุติว่าตะเข็บนี้ข้างในใช่ไหม ต้องอย่างนี้นะ เอาตะเข็บข้างในอย่างนี้ เอามาอย่างนี้ พับ เอานี่ไป อย่างนี้ ยากนะ จีวรเนี่ย ยากที่สุด แล้วก็นานนิดนึง อ่ะ จากนั้นมันจะ อ่ะ ที่พับมาถึงตะเข็บอันบนนี้
อ่ะเป็นเส้นบน
เส้นบนใช่
อ่า
อ่ะ ลากเส้นบนนี้ถึงเส้นบน
พับเป็นเส้นบน
แล้วก็รีดหน่อย อ่ะ โอเค จากนั้นนะ <laughs> จากนั้นก็พับครึ่ง
พับครึ่ง
พับครึ่ง
โอเคพับครึ่ง
พับครึ่งนะ จะเข้าสู่ขั้นยากละ ทีนี้ จับนี้ขึ้นมา แล้วก็วางนี้
ลง
แล้วจัดให้มันดีๆ จัดให้เสมอกัน อย่างนี้ แล้วก็สลับเลยทีนี้ พับไปพับมา พลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย แล้วก็จับขึ้นมาอีก อย่างนี้แหละ ต้องสองคนเด้อ แล้วก็ไปอีก พยายามให้เท่าๆกันเด้อ ข้างล่างข้างบน โอเค จับอีก
ดำเนินข้างล่างมันอยู่แล้ว เออ
เดี๋ยวมันจะดีเอง
มาครับมา
จบจบ
ไม่ยอมเอาครับเอง
จากนั้นพับไปพับมา อีก ไม่ต้อง มันไม่ค่อยเท่ากัน มือใหม่ก็ไม่เป็นไร อ่ะพับไปเรื่อยๆแล้วกัน อันนี้คือตัวอย่างที่แบบหน่อยๆเด้อ เพราะว่าถ้า อะไร
แจ่มแล้วนี่ขนาดพับครั้งแรก บวชเป็นพระน่าจะพับได้
โอเค ไม่เท่ากันเยอะมากเลยเนาะ ดูต้องเท่ากัน อ่ะ ไปอีก ใช้เวลานะตัวเนี้ย พับลงอีกนิดนึง มันนี่มากเลย อย่างเงี้ยอ่ะ ที่จริงเขาถ้าพับคนชำนาญจะพับเท่ากันเลย ใหม่ๆไม่เป็นไร อ่ะ พับอีก นี่วิธีการพับเฉยๆเนาะ ขึ้นสูงเกินไปนิดนึง โอเค พับอีก สุดท้าย ไม่ค่อยเท่ากัน จัดเอา ใหม่ๆทุกคนก็คงเจอเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าพับนี่นะ คือมันไม่เท่ากัน หนูก็พยายามให้เท่าไง ทำให้หนูนี่ไปด้วย นี่ก็ตึงๆนะ ให้มันตึงนี้ แล้วก็พับหาครึ่ง ครึ่งมันตรงนี้ใช่ไหม
อ่ะ
แล้วก็พับเข้าหาครึ่ง อันนี้เบอร์ S นะ เข้าหาครึ่ง ก็คือเหลี่ยมนิดนึง แล้วก็พับมัน อย่างนี้เห็นไหม นี่คือจีวร เอาตะเข็บวางอย่างนี้นะถ้าประกอบกันอะตะเข็บวางลง นี่ มันจะไม่เห็นตะเข็บนะอีกด้านหนึ่งจะเรียบอย่างนี้นะต้องเรียบนะ แต่ข้างนี้เห็นตะเข็บเป็นอย่างนี้แค่นี้แหละโอเค
ต่อ
สบง
สบง
สบงไม่มีปัญหาพับคนเดียวได้
เชิญ
สบงนี่นะเดี๋ยวนี้พับคนเดียวได้ สมมุติว่ามัน ต้องคลี่มาใหม่หมด จากนั้น พับเข้ากลางก่อน อย่างนี้นะ พับอย่างนี้เลย อย่างนี้เลย นี่เลย โอเคไหม แล้วก็ทบ แล้วพับเข้ากลางอีกรอบนึง ทบเลยอย่างนี้เลย สบงนะ โอเคไหม จากนั้นพับเข้ากลาง รอบสุดรอบท้ายสุดนี้พับเข้ากลางอย่างนี้เข้าหากันอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็พับเข้าหากันปุ๊บเห็นไหม แล้วก็พับ ครึ่งนึง เสร็จ วาง โอเคไหม
ต่อ
อันนี้อังสะนะ
อืม
อังสะง่าย อังสะ นี้นะให้ซ่อนตัวนี้ไว้ตรงนี้กับกระเป๋ามันนะ แล้วก็พับมาอย่างนี้ แล้วก็พับอย่างนี้ซ่อนกระเป๋านะ พับเข้ากลาง แล้วพับอย่างนี้ ทุกอย่างจะต้องเรียบหมดนะอังสะเนี่ยไม่มีกระเป๋าไม่มีอะไรให้เห็นกระเป๋าอะโอเคไหม
โอเค
ก็วาง
ประ
ใส่เหมือนกัน ใส่
ประกอบเลย
ประกอบใช่ไหมอันนี้วางแล้วนะ 3 อันได้ใช่ไหม
อืมจ้ะ
ทำไมได้เดี๋ยวไม่ไปเลย
อืม
ก็
กับผ้ากบ
วางจะวางตรงไหนก็ได้วางตรงนี้ก็ได้ แต่ถ้าวางนี้กลัวมันหลวมซ่อนไว้อย่างนี้ก็ได้นะ
อืม
มันจะได้ไม่ นั้นก็ นี่นะ วางผ้าอย่างนี้ก่อนประกอบตรงนี้ใช่ไหม วางนี้ ดึงมานิดนึง สอดเท่านี้นี้ ใช่ไหม ครับอย่างนี้ สองรอบ อย่างนี้ วางก่อน นะ จากนั้นก็เอาผ้านี้วางประกบ เน้นเล็กนี่นี่หน่อยเอาท้ายสุดเลยนะอันไหนที่ซ้ายสุดลงนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน ท้ายสุดอยู่ไหนก็เอาท้ายสุดอันนั้นนะ นี่นะ เอาท้ายสุด ทำให้มันตรงๆด้วยพยายามอย่าให้มัน แล้วก็พับเข้าเลย แล้วหันมาตรงนี้อีกทีต้องพับตัวนี้ด้วยเพื่อความสวยงามผ้าไตรอ่ะ บางคนไม่พับนะปล่อยอย่างนี้มันนั่นมันไม่เหมาะ ผ้าไทยเขาเรียบร้อยก็ต้องพับขอบ นี่ เห็นไหมหนึ่งไต